สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบ PAT 1 ตุลา55 นะครับ โจทย์กำหนดให้พาราโบลารูปหนึ่งมีจุดยอดอยู่ที่ A 3 -3 2 มีแกนสมมาตรขนานแกน x และโฟกัส F อยู่บนเส้นซึ่งมีสมการเป็น 4x ลบ 3y บวก14 เท่ากับ 0 ถ้าพาราโบลานี้ตัดกับเส้นตรง L ที่จุด B A เล็ก B เล็ก โดยที่ A มากกว่า 0 แล้วผลคูณของเวกเตอร์ af.fb เท่ากับเท่าใด ข้อนี้นะครับเขากำหนดพาราโบลามาให้ พี่แบงก์ก็เลยลองวาดรูปพาราโบลาออกมาก่อน คู่อันดับของ a มันคือคู่อันดับ -3 2 นะครับ <coughs> มีแกนสมมาตรขนานแกน x แกนสมมาตรคือแกนนี้ขนานแกน x และโฟกัสอยู่บนเส้นตรง L ซึ่งมีสมการ 4x ลบ 3y บวก14 เท่ากับ 0 พอเราบอกว่า 4x ลบ 3y บวก14 เท่ากับ 0 พี่แบงค์ลองพอดเส้นคร่าวๆนะครับ ให้ x เป็น 0 4x ลบ 3y บวก14 เท่ากับ 0 ถ้า x เป็น 0 ปรากฏว่า y ได้เท่าไหร่ครับ ถ้า x เป็น 0 y จะกลายเป็น 14 ส่วน 3 นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็น 14 ส่วน 3 คือประมาณ 4 กว่าๆนะครับ และอีกอันหนึ่งถ้าให้ y เป็น 0 ถ้า y เป็น 0 แปลว่ามันจะได้เป็น x เท่ากับลบ14 ส่วน 4 นะครับ หรือก็คือได้เท่าไหร่ครับลบ14 ส่วน 4 คือได้ลบ3 กว่าๆแปลว่าเส้นตรงเส้นนี้คือเส้นอย่างนี้ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นพอมันตัดกันตรงนี้เนี่ย เราบอกว่าปกติโฟกัสมันจะต้องอยู่บนแกนสมมาตร ตอนนี้พี่แบงก์ก็เลยรู้แล้วว่าโฟกัสต้องอยู่ตรงนี้แน่ๆ ถูกไหมครับ ก็เลยรู้ว่าพาราโบลาเนี่ยเป็นพาราโบลารูปนี้ โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้พี่แบงค์จะหาจุดโฟกัสได้ยังไงไหม ถ้ามันอยู่บนเส้นแกนสมมาตรเดียวกัน แปลว่าโฟกัสตัวนี้เนี่ย ตัว y ของมันก็ต้องเป็นเลข 2 ด้วยเหมือนกัน ขาดแค่ว่าตัว x ของมันคือเลขอะไร ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นพี่แบงค์บอกว่าเอาโฟกัสก็คือเอา 2 เนี่ย y เป็น 2 ลงมาแทนในสมการเส้นตรงเส้นนี้ พอ y เป็น 2 นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ 4 คูณ x ลบ 3 คูณ 2 บวก 14 เท่ากับ 0 แปลว่ามันคือ 4x ลบ 6 บวก 14 เท่ากับ 0 4ลบ 6 บวก 14 ได้บวก 8 ถูกปะครับ แปลว่า x เดียวเท่ากับลบ 8 ส่วน 4 หรือก็คือลบ 2 เพราะฉะนั้นตอนนี้พี่แบงค์รู้แล้วว่าคู่อันดับที่หามาได้โฟกัสคือลบ 2 ต่อมาเขาบอกว่าถ้าพาราโบลานี้ตัดกับเส้นตรง เวลาคำว่าตัดกันแปลว่าจะต้องใช้เรื่องของการแก้สมการแก้ระบบสมการกันถูกไหมครับ ดังนั้นพี่แบงค์ควรจะไปสร้างสมการพาราโบลาขึ้นมาก่อน พาราโบลาแนวนอนเปิดขวา <coughs> เราบอกว่าพาราโบลาใครกำลังหนึ่งอยู่แนวนั้น ในที่นี้เป็นแนวนอน แปลว่าต้องเป็น x กำลังหนึ่งแล้วเป็น y กำลังสอง hk มันคือ y ลบ2นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ต้องเป็น 4c c คือระยะทางจากจุดยอดถึงจุดโฟกัส ซึ่งตอนนี้ก็คือ 1 หน่วยปะครับ เพราะมันคือ 4 คูณ 1 คูณ x ลบกับลบ3 ถ้าใครจำเรื่องนี้ไม่ได้ลองเปิดกลับไปดูที่ภาคตัดกรวยดูอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้มันคือเป็น y ลบ2ทั้งหมดยกกำลัง2เท่ากับ 4 คูณกับ x บวก3ถูกไหมครับ ดังนั้นตอนนี้พี่แบงค์บอกว่าถ้าอยากจะหาจุดตัดของเส้นตรงกับพาราโบลาตัวนี้เป็นสมการที่ 1 เราบอกว่าเราจัดรูปจากสมการเส้นตรงเนี่ยแล้วเอาลงมาแทนค่าเนี่ยค่อนข้างจะจัดรูปง่ายกว่านะครับ ในที่นี้พี่แบงค์เลือกที่จะจัดให้เป็น x เท่ากับแล้วกัน เราบอกว่า 4x มีค่าเท่ากับ 3y ลบ14 เพราะฉะนั้น x เดียวเลยมีค่าเท่ากับ 3y ลบ14 ส่วน 4 ถูกปะครับ เอาลงไปแทนค่าในสมการที่ 1 จึงได้ว่านะครับ จึงได้ว่า y ลบ2ทั้งหมดยกกำลัง2มีค่าเท่ากับ 4 คูณกับ 3y ลบ14 ส่วน 4 บวก 3 นะครับ โอเค ดังนั้น <coughs> ตัวนี้ก็กลายเป็น y กำลัง2ลบ 4y บวก 4 เอา 4 ทำคอรนอเข้าไป ก็เลยกลายเป็น 3y ลบ14 บวก 12 ส่วนยาวด้วย 4 นั่นแปลว่า 4 2 ตัวนี้ตัดกันทิ้งได้ ย้าย 3y กลับมานะครับ ก็เลยกลายเป็นลบ 7y แล้วตัวนี้ลบ14 บวก 12 เนี่ย มันรวมกันมันคือลบ2อยู่ ย้ายกลับมาบวกอีกฝั่งหนึ่งก็เลยกลายเป็นบวก 6 เท่ากับ 0 แยกตัวประกอบมันคือ y ลบ6 y ลบ1เท่ากับ 0 จึงได้ว่า y ที่หาออกมาได้นะครับ y มีค่าเท่ากับ6 y มีค่าเท่ากับ1 ถ้าเราเอาลงไปแทนค่าในสมการเส้นตรงเส้นนี้ เราเพื่อที่จะหาค่า x นะครับ มันคือ3คูณ6ลบ14ส่วน4 เขียนผิดนะครับ โทษทีอีกทีหนึ่ง มันต้องเป็น3คูณ6ลบด้วย14แล้วส่วนด้วย4ซึ่งมันคือ18ลบ4ลบ14ส่วน4มันก็คือ1ถ้าเอา1ลงไปแทนค่ามันจะกลายเป็น3คูณ1ลบ14ส่วน4ปรากฏว่ามันได้เท่าไหร่ครับ ตัวนี้คือตัว x เท่ากับนะพี่แบงค์ลืมเขียนไปนิดนึง ก็กลายเป็น3ลบ14ส่วน4 x เดียวก็เลยกลายเป็นเท่าไหร่ครับลบ11ส่วน4แต่ทีนี้เขาบอกว่าตอนที่มันตัดกันเนี่ยมันตัดกันที่จุด AB จุด A เล็ก B เล็กโดยที่ A ต้องมากกว่า0ดังนั้นแปลว่าตอนนี้ตัวที่พี่แบงค์จะเลือกใช้ก็คือ x มันคือตัว A เล็ก มันก็ต้องเป็น1ป่ะครับ กับ6แปลว่าตอนนี้เนี่ยมันตัดกันที่จุด คู่อันดับ1 6ป่ะครับนี่คือจุด B แล้วโจทย์ถามหา AF.FB ตอนนี้เท่ากับเรารู้จุดหมดแล้ว โอเคพี่แบงค์ขอพื้นที่ตรงนี้นะครับจะเอามาทำเรื่องของ af.fb af.fb นะครับ af เนี่ยเราหาไงเอ่ยสร้างเวกเตอร์ af ก็ต้องเกิดจาก เอา x ของ f แล้วก็ x ของ f นะครับลบกับ x ของ a แล้วก็ y ของ f ลบกับ y ของ a ซึ่งผลลัพธ์ออกมาเนี่ยมันคือกลายเป็น x มันตรงกันอยู่นี่ครับมันคือลบ ขอโทษครับ x มันไม่ได้ตรงกันอยู่นะมันคือลบ2ลบกับลบ3แล้ว y มันตรงกันอยู่คือ2ลบ2ซึ่งมันกลายเป็น1กับ0เพราะฉะนั้นมันคือ i ทีนี้ fb ล่ะครับ fb เนี่ยคือ x ของ b ลบ x ของ f แล้วก็ y ของ b ลบ y ของ f xb คือ1 x ของ f คือลบ2 yb คือ6 yf คือ2ดังนั้นมันเลยกลายเป็น3 4ก็เลยกลายเป็น 3i บวก 4j เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าพี่แบงค์เอา af dot กับ fb มันก็คือการเอาเวกเตอร์ i dot กับ 3i บวก 4j ซึ่งเราบอกว่าการ dot กันคือการเอาสัมประสิทธิ์มาคูณกันเอา i คูณ i ก็ได้3แต่ af มันไม่มีตัว j ดังนั้นมันคือ0เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ af.fb คือ3ข้อนี้โดยส่วนมากจริงๆแล้วภาระหนักน่าจะอยู่ที่ภาคตัดกรวยนะครับเพียงแต่เอาสูตร af.fb เนี่ยก็คือการ dot กันของเวกเตอร์มาเกี่ยวข้องด้วยอีกอย่างหนึ่ง ดังนั้นถ้ายังไงก็ตามลองทบทวนเรื่องภาคตัดกรวยให้เยอะดูนะครับอาจจะนำมาใช้กับเรื่องนี้ผสมกันได้ โอเคครับตอบ3นะครับ